เคยสงสัยกันไหมครับว่าความคิดที่มันชัดเจนมากๆเนี่ยความคิดแรงๆเนี่ยมันจะกลายเป็นความมั่งคั่งจริง ๆ ขึ้นมาได้ยังไง คำถามนี้มันก็น่าคิดมานานนะ วันนี้เราเลยจะมาลองคุ้ยหาคำตอบกันจากหนังสือคลาสสิกเล่มหนึ่ง Think and Grow Rich ของนโปเลียน ฮิลล์ เล่มที่เขียนปี 1937 นู่นเลยนะครับ หลังยุคเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่เลย ซึ่งเขาไปกลั่นมาจากบทเรียนชีวิตคนสำเร็จกว่า 500 คนในยุคนั้น เป้าหมายเราวันนี้ก็คือ พยายามจะสกัดเอาแก่นความคิดสำคัญสำคัญที่ อาจจะยังใช้ได้จริงอยู่ เพื่อให้เราพอจะเข้าใจกลไกพื้นฐานว่า เอ๊ะ เราจะเปลี่ยนความปรารถนาหรือไอเดียเนี่ยให้มันกลายเป็นของจริงจับต้องได้ยังไง ไม่ว่าเป้าหมายนั้นจะเป็นเรื่องเงิน หรือว่าความสำเร็จด้านอื่นก็ตาม
ท้าทายวิธีคิดของเราอยู่เลย โดยเฉพาะเรื่องที่เขายืนยันว่าความคิดกับความเชื่อเนี่ยมันมีพลังมากๆเลยนะ ในการกำหนดความเป็นจริงรอบตัวเรา ซึ่งถือว่าเป็นแนวคิดที่ล้ำมากในยุคนั้นเลยค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลยที่ฮิลเน้นมากๆ คือเขาบอกว่าทุกความสำเร็จที่มันยิ่งใหญ่เนี่ยไม่ได้มาจากแค่ความอยากได้แบบทั่วๆไป แต่ต้องเป็นสิ่งที่เรียกว่า ความปรารถนาอันแรงกล้า หรือ burning desire เขาใช้คำว่าร้อนแรงเลยนะ มันต่างจากความหวังลมๆแล้งๆยังไงครับตรงนี้
มันคือความต้องการที่เข้มข้นมากๆค่ะ ระดับที่แบบว่าแทบจะครอบงำความคิดเราเลย เหมือนเป็นความมุ่งมั่นที่มันแรงจริง ๆ ไม่ใช่แค่อยากได้จังแต่เป็นฉันต้องได้ และที่สำคัญมากๆเลยนะคะ คือมันต้องมาพร้อมกับศรัทธาหรือ faith แบบเต็มเปี่ยมเลย คือฮิลเปรียบเทียบศรัทธาเหมือนเป็นนักเคมีหลักของจิตใจค่ะ เหมือนเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาที่จะหลอมความคิดเราเนี่ยให้เข้ากับพลังของจิตใต้สำนึก
นักเคมีหลักของจิตใจ โห คำนี้น่าสนใจนะครับ เหมือนกับว่าศรัทธาเป็นตัวเร่งให้ความคิดมันเกิดผลจริงงั้นแหละครับ
อ๋อ ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วฮิลก็เชื่อด้วยนะคะว่าศรัทธาเนี่ยเราสร้างขึ้นมาได้ ไม่จำเป็นต้องรอให้มันเกิดขึ้นมาเอง เขาเสนอเทคนิคที่เรียกว่าการแนะนำตนเองหรือ auto suggestion ก็คือการพูดตอกย้ำเป้าหมายหรือความเชื่อดีๆ แบบตัวเองซ้ำๆค่ะ ย้ำไปเรื่อยๆ จนมันฝังลึกลงไปในจิตใต้สำนึกเราเลย ซึ่งก็น่าสนใจนะคะว่าแนวคิดนี้มันก็ไปคล้ายๆ กับเรื่อง placebo effect ในยุคหลังๆ เหมือนกัน ที่เขาก็ยืนยันว่าความเชื่อที่มันแรงกล้ามากๆเนี่ยมันส่งผลต่อร่างกายต่อผลลัพธ์ที่เราได้รับแลจริง ๆ ไม่ใช่แค่เรื่องจิตใจลอยๆ ค่ะ
อ๋อครับ ครับ พอเรามีความปรารถนา มีศรัทธาแล้วเนี่ย ด่านต่อไปที่ต้องเจอก็คือ ข้อจำกัดในใจเราเองใช่ไหมครับ ผมทึ่งกับคำแนะนำของฮิลที่บอกให้ตัดคำว่าเป็นไปไม่ได้ออกไปจากพจนานุกรมส่วนตัวเลย ฟังดูอาจจะดูโลกสวยนิดนึงนะ แต่ว่ามันมีความหมายสำคัญยังไงครับตรงนี้
มันคือการปรับกรอบความคิดพื้นฐานเราเลยค่ะ คือเปลี่ยนจากจิตสำนึกแห่งความล้มเหลว ไปสู่จิตสำนึกแห่งความสำเร็จ ฮิลมองว่าอุปสรรคใหญ่สุดๆเลยเนี่ยคือความกลัว โดยเฉพาะ 6 ความกลัวพื้นฐานที่เขาพูดถึง ที่ร้ายที่สุดเลยคือความกลัวความยากจน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดแล้วมันก็โตในความคิดเราเอง เขาถึงก็บอกว่าทั้งความจนและความรวยเนี่ยเป็นผลผลิตของความคิดทั้งคู่เลย
โห
ค่ะ
ดังนั้นการฝึกควบคุมความคิด การเลือกที่จะโฟกัสแต่สิ่งที่เป็นไปได้เนี่ย คือกุญแจสำคัญเลยในการทลายกำแพงความกลัวเนี่ยครับ
การมองว่าความจนความรวยเป็นผลผลิตของความคิด โอ้โห อันนี้ทรงพลังมากนะครับ มันเหมือนกับคืนอำนาจให้เราเลย ในการกำหนดชีวิตตัวเอง
ใช่ครับ ใช่เลย
แต่แค่คิดอย่างเดียวมีความเชื่ออย่างเดียว ก็คงยังไม่พอใช่ไหมครับ ต้องลงมือทำด้วย แน่นอนค่ะ ความคิดบวกอย่างเดียวแต่ไม่ทำอะไรเลย มันก็เป็นแค่ฝันกลางวันนะคะฮิลจะเน้นเรื่องแผนการที่มีการจัดการอย่างเป็นระบบ หรือ organized planning คือต้องมีแผนที่มันชัดเจน ปรับปรุงได้ แล้วก็ลงมือทำตามแผนนั้นจริง ๆ แล้วก็มีอีกส่วนที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือ ความเด็ดขาดในการตัดสินใจ หรือ definiteness of decision คนที่แบบลังเลเปลี่ยนใจไปมาเนี่ย นอกจากตัวเองจะไปไม่ถึงไหนแล้วนะคะ ยังส่งผลต่อความเชื่อมั่นของคนรอบข้างด้วยค่ะ
ครับครับ แล้วถ้าแผนแรกมันล้มเหลว หรือว่าเจออุปสรรคหนักๆล่ะครับ เราควรจะทำยังไง
ตรงนี้ล่ะค่ะที่ความเพียรหรือ persistence เข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆ ฮิลบอกว่าความเพียรสำหรับความสำเร็จก็เหมือนคาร์บอนสำหรับเหล็กกล้านะคะ มันคือสิ่งที่ทำให้แข็งแกร่ง คือต้องมุ่งมั่นต่อไปสร้างแผนใหม่ ปรับปรุงไปเรื่อยๆ จนกว่าจะสำเร็จ เหมือนเรื่องเล่าของเอดิสันที่ไม่ใช่แค่ล้มเหลวหมื่นครั้ง แต่เขาบอกว่าเป็นการค้นพบหมื่นวิธีที่มันใช้การไม่ได้ต่างหากก่อนจะเจอวิธีที่ใช่
อ๋อ ครับ
แล้วฮิลก็ยังเสนอแนวคิด Mastermind ด้วยนะคะ คือการรวมพลังความคิดจากคนเก่งๆ รอบตัวเรา เพื่อช่วยกันสร้างแผนที่ดีขึ้น หรือหาทางออกที่เราอาจจะคาดไม่ถึง ซึ่งก็คล้ายๆ กับแนวคิดเรื่องพลังของการทำงานร่วมกันหรือทีมเวิร์กในปัจจุบันนี้แหละค่ะ
มีตัวอย่างในหนังสือที่พอจะทำให้เห็นภาพชัดๆไหมครับว่า หลักการพวกนี้มันทำงานร่วมกันยังไงในชีวิตจริง
มีค่ะ มีตัวอย่างคลาสสิกเลยคือเรื่องการก่อตั้งบริษัทเหล็กกล้ายักษ์ใหญ่อย่าง US Steel โดย Charles M. Schwab เรื่องนี้สะท้อนหลักการทั้งหมดเลยนะคะ คือ Schwab เนี่ยเริ่มต้นด้วยไอเดีย หรือความปรารถนาที่จะรวมบริษัทเหล็กต่างๆ เข้าด้วยกัน ซึ่งเป็นเรื่องที่ดูแบบยิ่งใหญ่มากๆในยุคนั้นเลย เขามีศรัทธาอย่างแรงกล้าว่าจะทำได้ แล้วก็จะโน้มน้าว JP Morgan นายธนาคารผู้ทรงอิทธิพลในตอนนั้นได้ เขาสร้างแผนขึ้นมา แล้วก็มีความเด็ดขาดในการตัดสินใจที่จะเดินหน้าทำเลย แม้จะรู้ว่าโอกาสที่จะได้เข้าถึงตัวมอร์แกนเนี่ยมันยากมาก แต่ด้วยความเพียรค่ะ เขาก็หาทางจนได้นำเสนอแนวคิดนี้จนสำเร็จ แล้วก็เปลี่ยนไอเดียนั้นให้กลายเป็นอาณาจักรธุรกิจที่มีมูลค่ามหาศาลจริง ๆ อันนี้แสดงให้เห็นชัดเลยนะคะว่า ความคิดเนี่ยถ้าได้รับการหล่อเลี้ยงด้วยศรัทธา การวางแผนแล้วก็ความมุ่งมั่น มันเปลี่ยนเป็นสินทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่ได้จริง ๆ
ฟังดูแล้ว ความสำเร็จตามแนวทางของฮิลเนี่ย มันคือการผสมผสานที่ซับซ้อนแต่ก็ลงตัวนะครับ ระหว่างทัศนคติข้างใน คือมีความปรารถนา มีศรัทธา เอาชนะความกลัวได้ กับการกระทำข้างนอก คือต้องวางแผน ตัดสินใจ แล้วก็มีความเพียรไม่ย่อท้อ
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วก็มีประโยคหนึ่งในหนังสือนะคะ ที่ส่วนตัวคิดว่าน่าจะทรงพลังที่สุดเลย แล้วก็อยากจะฝากไว้ให้ลองคิดตามกันดู คือฮิลบอกว่า ธรรมชาติได้มอบอำนาจควบคุมสิ่งเดียวที่สมบูรณ์แบบจริง ๆ ให้กับมนุษย์ นั่นคืออำนาจในการควบคุมความคิดของตนเองค่ะ การที่เราตระหนักรู้แล้วก็ใช้พลังอำนาจนี้อย่างมีสติอย่างสร้างสรรค์เนี่ย อาจจะเป็นกุญแจดอกสำคัญที่สุดเลยนะคะ ที่จะไขประตูไปสู่ชีวิต แล้วก็ความสำเร็จในแบบที่เราต้องการจริง ๆ ไม่ว่ายุคสมัยมันจะเปลี่ยนไปแค่ไหนก็ตามค่ะ